ก็เมื่อกี้น้องเมย์พาเราสำรวจแล้วเนาะที่บรรจงเนาะ
ครับ
ก็คือแปลงนี้ค่อนข้าง เอาเรื่องแล้วกัน
ครับมันหลายประเด็น
หลายประเด็นก็คือปัจจัยเกิน
ครับผม
น้ำเค็ม
น้ำเค็ม
แล้วก็ไม่ได้เคยดูแลสภาพดิน
ครับมันเคยปรับดินเลย
มันเลยมารวมกันปีนี้หนัก ทุกอาการ
ทุกอาการมีหมดอ่ะ
ทุกอาการมารวมอยู่หลังตัดลูกขาย
ใช่ฮะ
หนักมาก นะครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของน้องเมย์
ใช่ครับ
นะครับทำกับอากับน้า แล้วก็เราเดินดูสภาพเมื่อกี้แล้วเจอต้นที่แบบว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรน้อย
น้อยส่วนมากจะเป็นทุกต้น
ส่วนใหญ่เป็นทุกต้น
ทุกต้นจะมากหรือน้อยแค่นั้นแหละ
ถึงสภาพใบดีแต่ก็ลูกร่วง
ใช่ฮะ
นะก็เดี๋ยวปีนี้เราจัดเต็มระบบถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้น้องเมย์เต็มระบบไหม
เต็มฮะเต็ม
อะไรบ้างอะเต็มระบบพี่
โปรแคป
โปรแคลโปรแคป
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่
เอาอาไฮนายกับโทเพน
ไอนาทูเพน อีกสักหน่อยมันน้อยไป
ของเรามีแค่นี้ครับมีแค่นี้แค่นี้เองแค่นี้เอง
มีแค่นี้เหรอ แล้วก็ยาหนอนยาแมลงตามหน้างาน
ใช่ฮะ ใช่ฮะครับมีแล้วแต่ว่าเราต้องค่าอะไรแบบนั้นเลย
เราตามหน้างานนะครับ
หน้างาน
อย่างที่ FC ที่เราอธิให้เดินดูไปเมื่อกี้มีทั้ง ปัญหาเรื่องใบไหม้นะครับใบเค็ม นะแล้วก็
มี
กินจุลธาตุไม่ได
ครับ
้
ใบเหลืองใบ
มีเชื้อรา
ใช่ครับ
รากหลบรากไม่มา รากหาย
คือรากไม่ขึ้นมาบนอ่ะมันอยู่ข้างล่างมัน
รากไม่ขึ้นมาข้างบน
<laughs> ไม่กินอาหารไม่ได้
นะ
ก็เลยใบเป็น ไม่ฝาดเลยเป็นไม่ฝาดหมดอ่ะ
ใบเล็กมาก ใบทั้งเล็กทั้งใบไม่ฝาด
รัดมาก็ไม่รัดเอาปลดหลุดเกลี้ยงเนี่ยรัดมาก็หลุดเกลี้ยง
ใช่ใช่ นะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินต้นนี้นิดนึงพี่ต้นนี้น่าจะมีครบทุกอาการ นะครับไหนให้กล้องตามมาดูนิดนึง อันนี้พวง
พวงครับพวง
อันนี้พวงนะ FC
มีทุกอาการรัดอ่อนมาก็หลุด
เนี่ย ทุกอาการเลยก็คือใบเดิมเขาเนี่ยไหม้ ขอบใบไหม้เนี่ย
ครับ
อันเนี้ย เราไม่ต้องสันนิษฐานเลยเพราะว่าเราถามเขาแล้วเขาดูแลยังไงคือเขาใส่ปุ๋ยเคมีทุก15วัน
ใช่ทุก15 วันเลย
นะสูตรเสมอแล้วก็แถวเนี้ยมันติดทะเล
ครับ
นะครับอาจจะเป็นน้ำก่อยน้ำเค็ม
น้ำจะออก น้ำก่อยหน่อยน้ำก่อยหน่อย
นะครับแต่วันนี้เราไม่ได้เอาปากกามาวัดนะเพราะไม่ได้รู้พื้นเดิมเขาเนาะแปลงเนี้ยนะครับ น้ำเค็มหรือ ขึ้นน้ำน้อยหรือ
มันเค็มปุ๋ย
เค็มขี้ไก่
เนี่ย
มันไหลเค็มไปหมดเพราะว่าเขาใส่ขี้ไก่สด
เค็มทั้งเคมีทั้งขี้อ่ะ
ขี้ไก่นี่ไม่ได้หมักไม่ได้ตากแห้งนะมันเป็นนิ่มๆดำๆมาเลย FC
ทั้งลูกก็โกยมาก็ใส่ตุบเลย
เขาโกยออกมาจากคอกแล้วก็ใส่ถุงมาเลย
ใส่ถุงมาเลย
นะครับแล้วก็กินจุลธาตุไม่ได้แล้วเพราะระบบรากมีปัญหา
ใช่ฮะ
ก็จะแสดงอาการออกมา
มีทุกอย่าง
นะครับ นะทั้งเล็กทั้งบิดเบี้ยวเป็นคลื่นเป็นลอนเป็นด่างเหลือง นะครับแล้วก็เป็นสีจืดคือแก่แล้วก็ไม่เขียวเข้ม นะครับ อันนี้ผลพวงมาจากดินหมดเลย
ดินฮะมันตัว พืชมันหามาอาหารมากินได้ไงมันก็เป็นเชื้อโรคขึ้นมาด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
ฉะนั้นถ้า FC ที่ติดตามช่องเราเราก็เน้นว่าคุณปรับดินไปก่อน
ใช่ฮะปรับดินก่อน
ปรับให้มันดีเลยแต่ในระหว่างปรับดินเนี่ยกว่ามันจะดีเนี่ยเราต้องเติมอาหารทางใบช่วยเพราะอะไรเขามีรัดอ่อนเห็นไหม
ใช่ฮะรัดอ่อน
เขามีรัดอ่อนเราก็ต้องเก็บตัวเนี้ยเอาไว้เพื่อสร้างใบมาเลี้ยงกิ่ง
ใช่ฮะมาช่วย ปรุงอาหาร
เลี้ยงต้นไปก่อน นะครับ FC นะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้คือวันที่
วันที่5
5 กรกฎาคม
กรกฎาคม
ถามว่านี่ใบยังไม่ได้สักใบเลย FC จะไปเอาลูกตอนไหนก่อน
คือ ก็ช้าหน่อยฮะช้าหน่อย
นะ
ก็นวดตุลานู่นแหละ
เป็นอย่างนี้เหนื่อยนะ
คือเตรียมใบก่อนไงต้องเตรียมใบก่อน
อย่างนี้เหนื่อยฉะนั้นเดี๋ยว คนที่เพิ่งเคยดูช่องเราก็ย้อนไปดูคลิปหลังๆ
ใช่ฮะ
เราจะพาทำตั้งแต่ตอนตัดลูกถูกไหม
ใช่ครับ
ตัดลูกนี่เราพากันปรับปรุงดินแล้วนะ
คือเราเตรียมก่อนตัดด้วยซ้ำไปเตรียมก่อนด้วยซ้ำ
เตรียมก่อนเราเตรียมพากันทุกท่านเตรียมก่อนเลยคือปัญหาพวกนี้จะน้อยมากก็คือเขาเรียกว่าตัดลูกแล้วเนี่ยกำลังมันหมด
ใช่ฮะ
มันจะน้อย
คือชาวสวนไม่เข้าใจว่าตัดแล้วค่อยทำไงของเราเตรียมก่อนก่อนจะตัด
คนที่ตัดแล้วค่อยทำอ่ะส่วนใหญ่จะสังเกตนะครับยอดอ่อนเหลือง ยอดอ่อนจะเหลืองๆเต็มเลย
เดี๋ยวฮะเพราะมันขาดอาหารเนี่ย
คือมันปรับปรุงดินไม่ทันไงพอมันรัดอ่อนมาเนี่ยคือมันได้กินอาหารไม่ครบทุกตัว
ใช่ฮะ
นะครับอันนี้เป็นทุกแปลงไปสังเกตดูบางคนก็เป็นน้อยบางคนเป็นมาก
ใช่มากหรือน้อยท่านเอง
คือยอดอ่อนเหลืองนะถึงจะใหญ่ก็ยังเหลืองอยู่นะ FC ฉะนั้นแนวทางเราเนี่ยเดี๋ยวเราพาปรับปรุงดินตั้งแต่ตัดลูกเลย
ใช่ครับ
นะครับไม่ต้องรอตัดเสร็จเนาะ ก็คืออันนี้แปลงน้องเมย์ก็คือทำเต็มระบบ
ครับ
นะครับ
ใบไม่มีใหญ่เลยถึงใบเก่าก็เล็กใบใหม่ก็ออกมา
ใบเก่าก็เล็กครับ
ไม่มีคือ
ใบเก่าก็เล็กมาก
พืชไม่สามารถเดินอาหารได้ไงคือมันบล็อกธาตุอาหารเกลี้ยง มันเลยก็อาหารขึ้นมาน้อยรัดอ่อนมาก็หลุดครับ
แล้วชุดใบน้อย ชุดใบออกน้อยคือปีหูข้างมาก็ร่วง
ร่วงหมดแล้ว
เนี่ย ตาข้างมาร่วงหมดแล้วครับ FC ไม่เหลือ
ร่วงหมดเลย
เนี่ยไม่เหลือหรอกไม่มีกำลังเขาไม่มี
มันอยู่ไม่ได้ไงมันไม่มีอะไรกิน
ใบเก่าก็ไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
เป็นลา
เป็นลาเป็นลาสนิม
สนิมเป็นอะไรหมดแล้วแล้วก็พอมันเริ่มใบแห้งไปเรื่อยเนี่ยเชื้อราก็เข้าอีก
ใช่ฮะก็ต้นพืชมัน
กิ่งแห้งทันที
ไม่แข็งแรงไงมันก็เลยเชื้อราเข้าเรื่อย
กิ่งแห้ง เดี๋ยวสักพักก็จะเป็นก้านไม้กวาดนะ FC อันนี้ก็ให้ทุกคนดูสภาพก่อน ว่าอย่างเงี้ยคือมันรวมทุกอย่างเลย
ใช่ฮะรวมทุกอย่างต้นเดียวเลย
ทั้งโรค <laughs> ทั้งขาดธาตุอาหารทั้งการจัดการเรื่องดินเรื่องน้ำที่ให้กับทุเรียน
ใช่ครับ
มันต้นนี้ครบ
เขาทุกอย่างคือให้ดูต้นเดียวรู้เลยทั้งแปลงเหมือนกันหมด
ทั้งแปลงนะเดี๋ยวเรามาติดตามแปลงนี้เนาะ
<laughs> ครับ
เพราะว่า แปลงนี้อาการหนัก
คือมันหลายสาเหตุหลายอย่างไงมันก็ต้องมา
แล้วการจัดการเขาช้า
ใช่ฮะ
เพราะว่านี่คือกรกฎาแล้ว คือง่ายๆเดือนหน้าเราจะทำสารกันแล้ว
ใช่ครับ
นี่ยังไม่ได้ใบไง FC ลองคิดดูดิ
<laughs> ยังไม่ได้ใบเลย
ยังไม่ได้ใบเลย
คือคนก็ทำรอบเดือนหน้าเขาก็ฉีดสารแล้วไง
เนี่ย เดี๋ยวยอดอ่อนมาก็เสียอีกอ่ะ
เดี๋ยวต้องเก็บก่อนไงเราต้องฉีดยาก่อน
เนี่ย เดี๋ยวนี่ก็มาถ้าไม่เก็บเสียอีกนี่เพราะเพี้ยเข้าอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย ใช่ฮะมันมาแล้วหลุดเกลี้ยงเหลือแค่นี้หลุดข้างๆหลุดเกลี้ยงแล้วหลุดหมด เลยก็ต้อง มาปรับดินก่อน
ปรับดินก่อนนะ FC แนวทางเราก็
แล้วก็ต้องฉีดอาหารช่วยด้วยทางใบ
ซึ่งวันนี้เขาฉีดแล้ว
ใช่ฮะคือต้องให้อาหารก่อนเลยเพราะรากเขาไม่สามารถดูดอาหารได้ไงต้องให้อาหารก่อน
เดี๋ยวฉีดเสร็จเขาก็จะทำทางดินต่อนะครับฉีดโปรแคล
ใช่ครับ ใช่เลยใช่เลย
โรยโปรแคป
ใช่ครับ
ใส่สิงใหญ่โอ้โหเพลิดเพลินมากแม่ง
ครับ
<laughs> FC นะ
คือทำทุกอย่างตามระบบเราเลย
แต่ว่าแปลงนี้โอเคน้องเมย์มีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวน้องเมย์เขาจะคุมตรงนี้ต่อเนื่องจากที่
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ไปดูสภาพแปลงน้องเมย์มา
ใช่ครับ
ตอนนี้จัดเต็มแล้วนะเรามาดูเนี่ยเขาเอาอะไรมาบ้างพี่บรรจง
อันนี้โปรแคป
โปรแคปนี้อร่อยนะ
น้องชิมแล้วอร่อยก็
<laughs> นะก็จะมี
พอก่อนแล้วมั้ง
ยิปซัมนะครับ ยิปซัมซานโฮโปรแคปนะมีแคลเซียมกำมะถันแมกนีเซียมโบรอน
สิงห์ใหญ่
แล้วก็ใส่ปุ๋ยสิงห์ใหญ่ 12-3 นะครับแล้วก็จะฉีดโปรแคลด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
โปรแคลเราไปตั้งอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
นู่นเลยฮะนู่นเลย
ไหน
ข้างบ้านข้างบ้าน นี่ครับโปร
ก็คือโปรแคลเดี๋ยวใส่ถัง1,000 ลิตรเนาะ
ใช่ครับเนี่ยโปรแคล
อ๋อตรงนี้ก็ยังมีนี่ standby อยู่ โปรแคปสิงห์ใหญ่อยู่นี้ก็มีนะ เหมือนแบบซ่อนเงินเมียอะไรเงี้ยหลายจุด <laughs> ครับ FC เดี๋ยว ให้พี่บรรจงหว่านให้ดูก่อนเนาะนะครับ คือสภาพต้องมันมีต้นเล็กต้นใหญ่นะกล้องลองแพนดู นะครับ ลองแพนดู นะแต่ละต้นเนี่ยก็จะใส่ทั้งโปรแคปกับสิงห์ใหญ่ไม่เท่ากันนะแต่ละต้นจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวให้พี่บรรจงใส่ต้นเล็กโชว์ตรงนี้เราเห็นเราเอาเท่าไหร่ยังไง
อันนี้มันเค็มเยอะไงผมก็เลยเอาโปรแคปเยอะหน่อย
คือแปลงนี้คือเค็มปุ๋ยเคมีด้วยและเป็นน้ำก่อยน้ำเค็ม
ใช่ฮะเค็มมี ใช่
เยอะหมายถึงว่าต้นนี้เอาเท่าไหร่
ตัวนี้ธรรมดาก็3 โล
เพราะใบไหม้หมดแล้วนะ
ใช่ใบมันหมดแล้ว
ใบเนี่ยใบเดิมไหม้หมดแล้วเนี่ย3 โลแล้วตอนนี้เท่าไหร่
ครับ อันนี้ทำมา4 โล
เอา4 โล โรยประมาณไหนครับตรงนี้
เอาดูแล้วครับผมจะหว่านให้สวย
นี่
ไม่มีใครหว่านเองเลยฮะ
ถ่าย
ไม่มีใครหว่านเองครับ เจ้าของสวนไม่ว่าง
นะเจ้าของสวนกำลังปรุงโปรแคลอยู่
<laughs>
อันนี้คือถูกต้องใช่ไหมพี่
ครับถูกต้องเลยครับ
เพราะว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรากก็มาถ้าเขาโตนะ
ใช่ฮะเดี๋ยวลากมานี่มันไง
เราก็เลยใส่ รอเลยระเบิดดินรอเลย
ใช่ฮะให้ดินร่วนก่อน
ให้ FC ดู กิ่งไม้ทับได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับนี่
โอ้โหหวานและหล่อจริงๆ
ใช่หวานนั้นหล่อและขาวแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดอีหลี เอาไล่ช่างภาพแล้ว ไล่ช่างภาพหนีแล้วตอนนี้ FC อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ยิปซัมซานโฮโปรแคปเนาะพี่
ครับ
เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ย ต้นนี้ใส่เท่าไหร่
กิโลเดียว
กิโลเดียว
ครับส่วนนี้กิโลเดียว
ตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับใส่ต่อเนื่องกันเลยกับปูน อินทรีย์เคมีนะครับเป็นปุ๋ยอะมิโนของสิงห์ใหญ่นี่เนื้อจะแบบนี้เอาเท่าไหร่พี่
2 โลก็ได้ครับ
2 โลเลยนะ
ครับ
ฟื้นฟูอย่างแรง
ครับคือช่วยเร็วๆหน่อยจะได้โตเร็วหน่อย
คือสภาพนี้ต้องอัดนัด FC
โอเค
ประมาณ2 โลแล้วก็หวานนะครับ จัดหนักเลยนะตัวนี้นะหนาๆเลยนะ
หนาๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวรัดอุปปับเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดือนหน้าจะเอาดอกกันเนี่ย
ตื่นเช้ามานี่จำไม่ได้ต้นเดิมต้นใหม่อ่ะ
ทุเรียนหรือคน
<laughs> งามมากเลย
ก็คืออันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราดูเม็ดปุ๋ยเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวพอเราฉีดโปรแคลไปก็ปุ๋ยสลายเลยนะครับผมบอกให้เพราะปุ๋ยอะมิโนเนี่ยโดนน้ำโดนความชื้นเนี่ยไปเลยละลายหมดเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราบี้ให้ดูหน่อย เห็นไหม มาดูเล่นอะไรกันเนาะคณะนี้
ทำอะไรกันอยู่ครับ
โอ้โหสนุกสนาน
สนุกสนาน
สนุกสนานกันเลย
ฝากบอก CEO ด้วยว่า ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวแล้วกิ้งอย่างเดียวนะตอนนี้
อย่างเดียว
ถังเล็กๆมาแล้ว
แทบจะเอาถุงลงไปเลย
มันล้าวอยู่แล้วน้ำแรงหล่น
นึกว่านิ้วขาดไปแล้ว
เตรียมไว้ให้ลุงนะสายนะ วิธีการนะที่ถูกต้องนะครับขาวๆเลยคนจักเลยนะครับ
วันนี้มันจงลงสวนแล้วมาลงมือเองเลยครับเนี่ยกว่า FC ไม่เข้าใจ
นี่ก็ฉีดประมาณนี้นะครับตัวแร่ซานโฮโปรแคลตัวนี้ปรับ pH ดินนะครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ก็ความชุ่มฉ่ำประมาณนี้นะครับ
เยอะๆครับ เอาแบบขาวเลยครับ
เนี่ย ประมาณนี้ก็คือใช้เวลาประมาณ
2 นาที
2 นาทีฉีดให้ฉ่ำๆให้ทั่วๆเลยไม่ต้องกลัวเปลืองกลัวอะไรนะครับเพราะว่าดูสภาพต้นเนี้ย ต้องปรับปรุงอย่างด่วนนะครับต้นนี้ ต้นต่อไปนะครับต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก2ต้น อันนี้ก็คือเราใช้เวลาฉีดประมาณ 1-2 นาทีนะครับดูตามสภาพให้ชุ่มๆฉ่ำๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เร็วแน่นอนเนี่ยใช่ไหมพี่ชุ่มฉ่ำ
ใช่ครับ ช้ำๆเลยช้ำๆเลย
นะครับโปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่ลงเรียบร้อยแล้วทั้ง 2ต้นนะครับนี่เป็นแนวทางนะครับ
ครับ คือ ทำให้ FC ดูลูกค้าดูจะได้เข้าใจว่า
จะได้เข้าใจ
ทำยังไง
แล้วของเราใส่พร้อมกันได้ไม่ตีอะไรกัน
ใช่ครับ
มันจะหนึ่งทำงานสะดวก
ใช่ฮะคือว่ามันไม่ต้องเสียเวลาต้องรอไงไม่ต้องรอ
นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้น้องเมย์นะครับ <laughs> นางเอกเราก็จะจัดการปูพรมเอามายืนเรามายืนใกล้ๆให้กำลังใจน้องเมย์หน่อยว่าที่เหลือเนี่ยน้องเมย์ต้อง
นางเอกเราทำไม ที่เหลือที่เหลือ
<laughs> น้องเมย์ทำเอง
ที่เหลือ ทำเอง ที่เหลือที่เหลือ ที่เหลือ
อันนี้ก็คือคนงานต้องฉ่ำเพราะว่าสภาพแปลงนี้ค่อนข้างโทรม
ฉ่ำ เอาหนูต้องมาด่วนเอาช้าๆลูกฉีดต้นด้วยเอาช้าๆหน่อยไม่ต้องด่วน
เนาะ
เน้นๆหน่อย
เน้นๆเลย
น้ำมันเค็มไปด้วยแก่ให้เยอะหน่อย
ครับก็ชุดเชิ้ตเริ่มเปื้อนแล้วน้องเมย์บอกว่าวัน
นี่
เนี่ยพอเสร็จก็ขาวพอดีจากสีดำกลายเป็นสีขาว
นี้ พอเสร็จก็ค่ะ นี่เห็นไหมนะครับ FC
ธรรมดาคือชาวสวน <laughs> ชาวสวน
นะก็อันนี้เราเป็นแนวทางแล้วก็เดี๋ยว ฝ่ายปฏิบัติการเขาก็จะทำต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
เป็นแนวทางแล้วก็เดี๋ยวเรามาตามวันไหนแปลงน้องเมย์เนี่ย
ประมาณ ฉีดยาช่วงหน้าเนาะ
ฉีดยารอบหน้า
สัก 2 ปีค่อยมา
รอบหน้า
อีก2 ปีมาไม่เหลือเลย
ถ้ามาช้าคงจะเหลือตอเขาเนี่ย นี่ยังมาก่อนนะธรรมชาติตอก็จะไม่เหลือนะ
ก็ไม่เหลือนะครับเดี๋ยวมีของน้องเมย์มีหลายแปลงมากเนอะทั้งหญ้าทั้งอะไร
จะให้มาหลายแปลง
เดี๋ยวต้องเจอน้องเมย์อีกหลายคลิปนะครับ FC
คือเดี๋ยวเราปรับไปก่อนเราวัดอีกที สัก20 วันเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูสภาพต้นสภาพใบอ่อนเป็นยังไง
ใช่ฮะ ดูพีเอชดินก่อนว่ามันขึ้นไหม ดูทิ้งว่าเอาใส่ไปแล้วมันตอบสนองไหม
ก็เดี๋ยวเราให้น้องเมย์ทำงานแล้วเราก็จะไปแปลงหนึ่งต่อ
ใช่ฮะเรา ก็ไม่อยากอยู่เกะกะเขาอะเลยต้องไปสวนอื่นต่ออีก
ไม่เป็นไรอยู่ ถ้าพ่นอย่างนี้อยู่ได้
ถ้าพ่นให้เสร็จ <laughs> อยู่ได้เลย
<laughs> อยู่ได้
นัชเชนก็จะรออยู่อีกทีนึง
ลอย เห็นว่าโทรมาถามไม่เห็นมาสักทีเนี่ยเดี๋ยวก็ว่าเอง
เอาก็ฝากติดตามนะครับแปลงน้องเมย์ด้วยเดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิปตามมานะครับน้องเมย์เราก็บรรจงลงสวนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย
ครับไปไหนคลิปฮะ ครับ
FC บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับมือขาวเลยครับ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ